สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เรามาเรียนวิชานาฏศิลป์กันนะคะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องนาฏศิลป์พื้นฐาน เริ่มเรียนได้แล้วค่ะ เนื้อหาในบทเรียน นาฏศิลป์ไทยควรรู้ แสดงท่าทางแทนคำพูด นาฏยศัพท์ การรำตีบท แบบฝึกท้ายบทเรียน นาฏศิลป์ไทยควรรู้ นาฏศิลป์ไทยหมายถึง ศิลปะในการฟ้อนรำ หรือความรู้แบบแผนของการฟ้อนรำ เป็นสิ่งที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นด้วยความประณีตงดงาม มีแบบแผนให้ความบันเทิงอันโน้มน้าวอารมณ์และความรู้สึกของผู้ชมให้คล้อยตาม ศิลปะประเภทนี้ต้องอาศัยการบรรเลงดนตรีและการขับร้องเข้าร่วมด้วย ประกอบด้วย ระบำ รำ ฟ้อน ระบำ คือศิลปะการร่ายรำที่แสดงพร้อมกันเป็นหมู่เป็นชุด ความงามของการแสดงระบำอยู่ที่ความสอดประสานกลมกลืนกันด้วยความพร้อมเพรียงกัน การแสดงมีทั้งเนื้อร้องและไม่มีเนื้อร้อง ใช้เพียงดนตรีประกอบ คำว่าระบำรวมเอาฟ้อนและเซิ้งเข้าไว้ด้วยกัน เพราะวิธีการแสดงในรูปเดียวกันแตกต่างที่วิธีการร่ายรำและการแต่งกายตามระเบียบประเพณีตามท้องถิ่นนั้นๆ รำ หมายถึงการแสดงที่มุ่งความงามของการร่ายรำ เป็นการแสดงท่าทางลีลาของผู้รำ โดยใช้มือ แขน เป็นหลัก ฟ้อน หมายถึง ศิลปะการแสดงที่เป็นประเพณีทางภาคเหนือ จะใช้ผู้แสดงเป็นจำนวนมาก มีลีลาการฟ้อนพร้อมเพรียงกันด้วยจังหวะที่ค่อนข้างช้า แสดงท่าทางแทนคำพูด ภาษาท่าที่แสดงอารมณ์ภายในและใช้แทนคำพูด ภาษาท่านาฏศิลป์ คือ การร่ายรำอย่างมีรูปแบบ โดยการนำท่าที่เป็นกิริยา การเคลื่อนไหว หรืออารมณ์ตามธรรมชาติของมนุษย์หรือคำที่มีความหมายมาประดิษฐ์ขึ้นเป็นท่าทางให้สวยงามและมีความหมายสำหรับสื่อสารให้แก่ผู้ชมได้รับรู้ว่าผู้แสดงนั้นทำอะไร ตัวอย่างเช่น ท่าโศกเศร้า รัก ฉัน เธอ มา เป็นต้น ให้นักเรียนชมวิดีโอเรื่องภาษาท่า และให้นักเรียนฝึกปฏิบัติตามนะคะ
ภาษาท่านาฏศิลป์เป็นการนำท่าทางต่างๆและสีหน้าที่มีอยู่ตามธรรมชาติ คำพูด กริยา อาการ อารมณ์ ความรู้สึก มาปฏิบัติเป็นท่าทางนาฏศิลป์ไทย ที่มีความหมายแทนคำพูด ให้สอดคล้องกับจังหวะเพลง และการขับร้อง การฝึกปฏิบัติภาษาท่าจะต้องฝึกให้ถูกต้องตามแบบแผนซึ่งจะทำให้ผู้ชมเข้าใจความหมายที่ผู้แสดงต้องการสื่อความหมายได้มากขึ้น ท่าที่หนึ่ง ท่าตัวเรา ปฏิบัติดังนี้ ตั้งมือซ้ายม้วนจีบเข้าหาลำตัว และเอียงศีรษะตรงกันข้ามกับมือ มืออีกข้างเท้าสะเอวหรือจีบส่งหลังก็ได้ อีกครั้งนะคะ ท่าตัวเราปฏิบัติดังนี้ ตั้งมือซ้ายม้วนจีบเข้าหาลำตัว และเอียงศีรษะตรงกันข้ามกับมือ มืออีกข้างเท้าสะเอวหรือจีบส่งหลังก็ได้ ท่าที่สอง ท่าอาย ตั้งมือม้วนจีบกลายมือออกและใช้ฝ่ามือแตะที่แก้ม พร้อมเอียงศีรษะ มืออีกข้างจะเท้าสะเอวหรือจีบส่งหลังก็ได้ อีกครั้งนะคะ ท่าอายปฏิบัติดังนี้ ตั้งมือม้วนจีบกลายมือออก และใช้ฝ่ามือแตะที่แก้ม พร้อมเอียงศีรษะ มืออีกข้างจะเท้าสะเอวหรือจีบส่งหลังก็ได้ ท่าที่สาม ท่าปฏิเสธ ปฏิบัติดังนี้ ตั้งวงมือซ้ายด้านหน้าส่ายมือเล็กน้อย พร้อมเอียงศีรษะตรงข้ามกับมือ มืออีกข้างเท้าสะเอวหรือจีบส่งหลังก็ได้ อีกครั้งนะคะ ท่าปฏิเสธปฏิบัติดังนี้ ตั้งวงมือซ้ายด้านหน้าส่ายมือเล็กน้อย พร้อมเอียงศีรษะตรงข้ามกับมือ มืออีกข้างเท้าสะเอวหรือจีบส่งหลังก็ได้ ท่าที่สี่ ท่าโกรธ ปฏิบัติดังนี้ ใช้มือซ้ายแตะที่หลังแก้ม ถูมือลงด้านหน้า มืออีกข้างจีบด้านหน้าหรือเท้าสะเอวก็ได้ อีกครั้งนะคะ ท่าโกรธปฏิบัติดังนี้ ใช้มือซ้ายแตะที่หลังแก้ม ถูมือลงด้านหน้า มืออีกข้างจีบด้านหน้าหรือเท้าสะเอวก็ได้ ท่าที่ห้า ท่ารัก ตั้งวงมือทั้งสองข้าง ประสานที่ฐานไหล่ พร้อมเอียงศีรษะ อีกครั้งนะคะ ท่ารักปฏิบัติดังนี้ ตั้งวงมือทั้งสองข้าง ประสานที่ฐานไหล่ พร้อมเอียงศีรษะ ท่าที่หก ท่าท่าน ปฏิบัติดังนี้ ตั้งวงมือซ้ายและไว้มือโดยใช้สันมือไว้ด้านหน้า เอียงศีรษะตรงข้ามกับมือ อีกมือเท้าสะเอวหรือจีบส่งหลังก็ได้ อีกครั้งนะคะ ท่าท่านปฏิบัติดังนี้ ตั้งวงมือซ้ายและไว้มือโดยใช้สันมือไว้ด้านนอก เอียงศีรษะตรงข้ามกับมือ ท่าที่เจ็ด ท่ายิ้ม ปฏิบัติดังนี้ ใช้มือซ้ายจีบกรีดนิ้วเข้าหาที่ริมฝีปาก พร้อมเอียงศีรษะ อีกมือเท้าสะเอวหรือจีบส่งหลังก็ได้ อีกครั้งนะคะ ท่ายิ้มปฏิบัติดังนี้ ใช้มือซ้ายจีบกรีดนิ้วเข้าหาที่ริมฝีปาก พร้อมเอียงศีรษะ อีกมือเท้าสะเอวหรือจีบส่งหลังก็ได้ ท่าที่แปด ท่าเธอ ปฏิบัติดังนี้ ใช้นิ้วชี้ส่งไปด้านหน้า เฉียงเล็กน้อย พร้อมเอียงศีรษะ อีกมือเท้าสะเอวหรือจีบส่งหลังก็ได้ อีกครั้งนะคะ ท่าเธอปฏิบัติดังนี้ ใช้นิ้วชี้ส่งไปด้านหน้า เฉียงเล็กน้อย พร้อมเอียงศีรษะ อีกมือเท้าสะเอวหรือจีบส่งหลังก็ได้
นาฏยศัพท์ นาฏยศัพท์ หมายถึง ศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับลักษณะท่ารำที่ใช้ในการฝึกหัดเพื่อใช้ในการแสดงโขน ละคร เป็นคำที่ใช้ในวงการนาฏศิลป์ไทย สามารถสื่อความหมายกันได้ทุกฝ่ายในการแสดงต่างๆ นาฏยศัพท์แบ่งออกเป็น สาม ประเภทด้วยกัน หนึ่ง หมวดนามศัพท์ คือ ศัพท์ที่เรียกชื่อท่ารำ หรือชื่อท่าที่บอกอาการกระทำของผู้นั้น สอง หมวดกิริยาศัพท์ คือ ศัพท์ที่ใช้เรียกในการปฏิบัติบอกอาการกิริยา เป็นการเรียกท่ารำที่จะทำให้รำได้งดงาม สาม หมวดนาฏยศัพท์เบ็ดเตล็ด คือ ศัพท์ต่างๆที่ใช้ในภาษานาฏศิลป์ นอกเหนือไปจากนามศัพท์ และกิริยาศัพท์ ขอให้นักเรียนทุกคนอ่านหลายๆรอบเพื่อความเข้าใจนะคะ ให้นักเรียนนะคะชมวิดีโอนาฏยศัพท์ แล้วให้นักเรียนทุกคนฝึกปฏิบัติตามนะคะ
นาฏยศัพท์ ท่าวงบน ท่าวงกลาง ท่าวงล่าง ท่าจีบหงาย ท่าจีบคว่ำ ท่าจีบปรกหน้า ท่าจีบปรกข้าง ท่าจีบล่อแก้ว ท่าประเท้า ท่ายกเท้า ท่าก้าวหน้า ท่าก้าวข้าง ท่ากระทุ้งเท้า ท่ากระดกหลัง ท่ากระดกเสี้ยว ท่าเดี่ยวเท้า ท่าซอยเท้า ท่าขย้ำเท้า
เมื่อนักเรียนเรียนจบแล้วนะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะ ไปฝึกปฏิบัติภาษาท่าและนาฏยศัพท์ แล้วอัดคลิปตัวเองมานะคะ มาส่งคุณครูโดยให้นักเรียนรายงานตัวเองก่อนนะคะ ชื่อชั้นเลขที่โรงเรียน แล้วนาฏยศัพท์ห้าท่า ภาษาท่ามาห้าท่านะคะ แล้วส่งมาที่ไลน์คุณครูนะคะ วันนี้เราก็เรียนจบแล้วนะคะ ในเรื่องนาฏศิลป์พื้นฐาน ถ้านักเรียนไม่เข้าใจยังไง ให้นักเรียนส่งไลน์มาหาคุณครู หรือโทรมาหาคุณครูได้นะคะ เจอกันในชั่วโมงหน้าค่ะ บ๊ายบาย